สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่องภัทรวิทย์กองก่ำนะครับ วันนี้เราจะมาสอนทำเป็นสัตว์เสี่ยงสีนะครับ ก็คือมันจะมีรูปสัตว์ใช่ไหมแล้วมันจะมีเพชรที่ทุกคนเคยเห็นใช่ไหมแล้วเขาก็จะม้วนเพชรนั้นให้มันเป็นแบบทายสีว่าเราจะได้สีอะไรแล้วจากนั้นพอเราได้คำตอบก็คือสีนั่นก็คือสัตว์ตัวนั้นเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ วิธีการทำกดมาที่รูปภาพนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาเลยนะครับ แล้วจะเจอเป็นกระรอกนะครับ กระรอก กระรอกที่แบบสีขาว กระรอกสีขาวนะครับ นะครับ กระรอกสีขาวให้เรากดเข้าไปเลยครับ นี่นะครับ และจากนั้นเราก็เลือกรูปสัตว์เลยนะครับว่าจะเอาสัตว์ตัวไหนก็ได้สมมุติผมจะเลือกหนู นี่หนูนะ โอเค จากนั้นก็กดถูกต้องเลยครับ กดถูกต้องตรงนี้เลยนะ โอเค แล้วจากนั้นเราก็กดมาที่รูปภาพอีกครับ แล้วก็ออกนะครับ จากนั้นเราก็เลื่อนขึ้นมา เลื่อนขึ้นมานะครับ แล้วก็มันจะมีตรงสีฟ้านี้นะครับ อันนี้นะครับ ที่เป็นสีฟ้านะครับ เหมือนน้ำนะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็เลือกนะครับ เลือกอันตามผมนะ เลือกแบบนี้นะครับ เลื่อนมาตามผมเลยนะ เราต้องหาอันที่เป็นแบบนี้ครับ หาอันนี้ให้เจอครับ นี่ครับที่อยู่ใกล้สีชมพูครับ สีชมพูอยู่ข้างบน อันล่างสีชมพูครับ โอเค ตึ๊บนะครับ แล้วก็ซูม ซูมนะครับ ซูมมันเป็นแบบนี้นะ แล้วก็กดถูกต้องนะครับ จากนั้นเราก็มาที่ layer นะครับ แล้วก็เอารูปภาพหนูเลื่อนขึ้นไปเป็น layer 3นะครับ จากนั้นเห็นไหมกรอบสีฟ้าๆมันอยู่เลเวล3แล้วก็ลงมาเลเวล2อย่างนี้ครับ จากนั้นเราก็ไปที่ตรงนี้นะครับ ปากกาพิเศษนะครับ อันเนี้ยตรงนี้ครับ และจากนั้นนะครับให้เราอย่างนี้ครับ หมุนเป็นวงกลมครับ และนี่มันก็จะทายสีที่เราได้นะครับ นี่ได้สีขาว เอาใหม่ นี่ ได้สีอะไรนะโอ้ได้สีม่วง สีม่วงเข้มหรือเปล่า โอเค ถ้าจบแล้วขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย